สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูนมเย็นค่ะ จากน้ำเขียวนะคะ สำหรับวัตถุดิบอุปกรณ์หลักๆของเรานะคะ ได้แก่น้ำเขียวค่ะ จากเฮลซ์บลูบอยนะคะ นมสดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นมข้นค่ะ นมพร่องมันเนยค่ะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้นมข้นนะคะ 30 ml ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานนะคะ ก็เพิ่มปริมาณของนมข้นได้ค่ะ สูตรนี้ทำทานง่ายค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้นมสดค่ะ 30 ml เหมือนกันค่ะ ใส่แก้วเดิมนี่แหละค่ะ เทลงเลยค่ะ ชึบ จากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เป็นน้ำหวานแบบน้ำเขียวนะคะ ประมาณ 2 ถึง 3 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ใช้ 2 ออนซ์นะคะ พึบ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 2/3 ของแก้วค่ะ โอเค คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ นมพร่องค่ะ ของยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นมพร่องมันเนยนะคะ 30 ml ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะเทใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ค่ะ เทใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ จากนั้นใส่ฟองนมนะคะ ปิดฝาค่ะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือเมนูนมเย็นน้ำเขียวนะคะสำหรับใครที่ชอบกินนมเย็นแต่อยากลองเปลี่ยนนะคะ จากน้ำแดงเป็นน้ำเขียวนะคะ ลองดูได้ค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ น้ำเขียวก็จะมีความหอมที่แตกต่างกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ